เคยเห็นชีวิต บางคนที่ต้องผิดหวังซ้ำๆ จะต้องล้มเหลวซ้ำๆ ค้าขายก็ขาดทุนซ้ำๆ ทำอะไรก็มีแต่ความผิดหวังล้มเหลวเจ็บปวดซ้ำๆ ถ้าได้ฟังสมอง3ส่วนไปแล้วก็คงจะทำให้พอนึกภาพออกแล้วใช่ไหมคะว่าจริงๆแล้วก็คือคนที่มีปัญหาในเรื่องของ ความเจ็บปวดความล้มเหลวผิดหวังถูกทอดทิ้งไม่มีใครรักจริงอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นก็คือคุณไปพัฒนาสมองที่มันเป็นโครงข่ายของสมองที่มันเป็นความคิดด้านลบ เพราะฉะนั้นก็คือสมองส่วนนี้เขาแข็งแรงมากเป็นพิเศษมีเส้นทางเดินยิ่งกว่าปูคอนกรีตเสริมเหล็กเพราะฉะนั้นคือสมองส่วนที่ทำให้คุณคิดเจริญก้าวหน้าคุณไม่ได้พัฒนา เพราะฉะนั้นไม่ว่า จะทำอะไรก็ตาม จิตเราเขาเปรียบเหมือนน้ำถ้าปล่อยทิ้งไว้แล้วไม่พัฒนามันจะไหลลงสู่ที่ต่ำ อันนี้ก็เหมือนกันเพราะฉะนั้นก็คือความคิดที่มันเป็นความคิดลบๆที่เรามีอยู่ถ้าเราไม่จัดการมันก็จะนำพาให้ชีวิตเรา เนี่ยเป็นไปตามร่องความคิดเดิมๆที่เราเคยเป็นเพราะฉะนั้นก็คือความคิดด้านลบคุณจะต้องแยกแยะให้ได้ว่าคุณจะใช้ความคิดด้านลบ ไปในช่วงไหนตอนไหน เพราะว่าในอาชีพบางอย่างคุณต้องใช้สัญชาตญาณใช้ความคิดด้านลบ คุณต้องใช้ให้ถูกจังหวะและเวลา แต่ถ้าคุณใช้ความคิดด้านลบมาเป็นตัวดำเนินชีวิต จะทำให้ชีวิตคุณไม่ได้รับการพัฒนาสมองส่วนที่เป็นคิดวิเคราะห์แยกแยะ มันจะไม่พัฒนาเพราะฉะนั้นคุณจะไม่สามารถคิดวิเคราะห์แยกแยะ แล้วก็เห็นลู่ทางในการที่จะทำมาหากินหรือลู่ทางที่ทำให้ชีวิตคุณก้าวหน้าได้เพราะฉะนั้นคือ บางคนก็บอกว่า ไม่เคยคิดลบ คิดลบคืออะไรไม่รู้จัก ก็ลองสำรวจตัวเราเองดูว่าเราเคยมีคำพูดที่ทำให้คนอื่นเสียใจบ้างไหมมีคำพูดที่ทำให้คนอื่นเสียความมั่นใจเสียเซลล์เสียหน้า เสียความภาคภูมิใจ แล้วก็เขาไม่อยากอยู่ใกล้เราอยู่ใกล้เราแล้วอึดอัดอะไรอย่างเงี้ย คุณก็ลองจับความคิดไม่ได้ก็จับคำพูดตัวเอง แล้วก็ไม่ค่อยมีคนอยากจะพูดกับเราเราอยู่ที่ไหนเราก็จะมีอารมณ์ที่เหวี่ยงวีนอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นคือสิ่งเหล่านี้มันเกิดมาจากกระบวนคิดเพราะฉะนั้นมันก็หล่อหลอมออกมาเป็นคำพูดแล้วคุณปล่อยทิ้งไว้มันก็จะเกิดเป็น อุปนิสัยบุคลิกภาพ เรียกให้ไม่ค่อยสุภาพก็คือกมลสันดาน เพราะนี่ก็ฝากเอาไว้ให้ประเมินความคิดตัวเราเองว่า จะบวกหรือจะลบแต่เราดำเนินชีวิต ถ้ามันไม่ไปในทิศทางที่มันเจริญก้าวหน้า คุณก็ลองย้อนกลับมาดูว่าพิจารณาตรงส่วนไหนที่จะต้องแก้ไข ก็ฝากเอาไว้ด้วยความปรารถนาดีจาก คลินิกสุขภาพจิตพวรวิภา แล้วพบกันในวันสำเร็จเพจ YouTube คลินิกสุขภาพจิตพวรวิภา